หน้าที่ยกเราไอ้สิเป็นเอง
เสียงเราต่อไหมที่แม่ได้ยินไหม ต่อไหม ลองลอง
ตอนตอนโซโล่เนี่ยปล่อยเสียงกีตาร์มันดังเข้ามา หน้าที่ยกเรา อ้ายสิเป็นเอง
บ่แม่นดอกกันสอนความคนน่ะสอนความดี
หน้าที่ยกเรา อ้าย
อีหลาใหญ่มองเฮาก็ใหญ่มองพี่น้อง
โปรดิวเซอร์เนี่ยหรือว่าเป็นกระบะหลาเนี่ย
สาวน้อย
มึงก็บอกคนบอกเก่าเดี๋ยวเว้ย
เอากับโปรดิวเซอร์เนาะ
หลังเวที
กระเทยรุ่นพี่นี่ออกได้จักปีนิดจัดเลย
ไอ้ใหญ่รอบนึงครับเอาอีกรอบนึง
รอดเข้าไปได้อยู่
นี่เด้อ